มาฝึกพูดญี่ปุ่นบอกความรู้สึกของตัวเอง ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ลองฟังแล้วก็หัดพูดตามนะคะ初めて日本語を勉強したばっかりの頃は、毎日新しい単語を覚えるのに一苦労しました。いくら覚えようとしてもなかなか頭に入らなくて、もう嫌になったこともありました。どうしても日本語が上手になりたくて、毎晩漢字や作文や日記などを書いたりしながら音読していました。いつの間にか日本語が徐々に話せるようになってとても嬉しいです。今、ふっと振り返ってみると、やはり努力し続けた甲斐があります。今、結果が出なくても、いつか必ず明るい未来が見えてくるよ。夢に向かって頑張る姿を見せて。ตอนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นช่วงแรกๆ ถึงแม้ว่าอยากจะจำคำศัพท์ใหม่ๆ ที่ไม่มาในทุกวัน เป็นอะไรที่ยากลำบากทีเดียว แต่ว่าอยากจะเก่งภาษาญี่ปุ่นให้ได้ เลยเขียนคันจิ แต่งเรียงความ เขียนไดอารี่ทุกคืน แล้วก็ออกเสียงตาม แล้วก็ไม่รู้ว่าสามารถพูดญี่ปุ่นได้ทีละนิดตั้งแต่เมื่อไหร่ พอหวนนึกคิดดู เป็นเพราะว่าเป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่จะมองเห็นอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน มุ่งหน้าสู่ความฝัน แล้วแสดงให้เห็นถึงความพยายามสิ มาดูคำศัพท์กันนะคะ 初めて ครั้งแรก 日本語 ภาษาญี่ปุ่น 勉強する เรียน ばっかり เอาแต่ หรือเท่านั้น 毎日 ทุกวัน 新しい ใหม่ 単語 คำศัพท์ 覚える จำ 一苦労 ลำบาก なかなか ไม่ง่ายทีเดียว ค่อนข้างจะ 頭に入らない ไม่เข้าหัว เอีย ไม่ชอบ เกลียด 上手 เก่ง 毎晩 ทุกคืน คันจิ ตัวคันจิ 作文 เรียงความ 日記 ไดอารี่ 音読する อ่านออกเสียง 徐々に ค่อยๆทีละนิด 話せる พูดได้ สามารถพูดได้ 嬉しい ดีใจ 振り返る หวนคิดถึง 努力する พยายาม 続ける ต่อเนื่อง ไกผลที่ได้รับ มีคุณค่าพอที่จะทำ 今 ตอนนี้ 結果が出る ผลลัพธ์ いつか ในสักวัน 必ず อย่างแน่นอน 明るい สดใส มิไรอนาคต มิเอรุสามารถมองเห็น ยูเมนิมุคาอุมุ่งหน้าสู่ฝัน กัมบรุพยายาม สึกะตะ รูปร่าง มิเซรุทำให้เห็น ใครชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซนเซด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ